สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บอีกคือเก่าทุกคนเลย มามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กิน ลาบอีกแล้วมื้อนี้ เป็นลาบยโสทุกคน ลาบยโส ใส่เพียใส่ดีขมๆแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง มามาบ่อะไรใหญ่ห้างนี่ผักกับปลาแก้มก็สิมีสลัดหน่อยนึงถั่วฝักยาวหน่อยนึงแล้วก็สิมี มะระ มีถั่วพูแล้วก็มีผักชีลาวทุกคนอันนี้คือพริก พริกขี้หนู แซ่บๆขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคน มามาก่อนจะลงมือก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามคือเก่านะเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อทุกคน นี่พริกขี้หนู มามา ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวเลยทุกคน นี่คำแรกแหกมัน ตุยลาบยโสคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มา คำแรกแหกมันขมๆแซ่บๆนี่ มา อืม อืมพริก อืม อืม ขมสะใจเลยพี่น้อง ลาบยโสบริเฮ็ดเองซื้อเข้ามา อืม ผักชีลาว ได้เติมได้ทุกคน มีกินคนเดียว แม่บ้านเพิ่นอิ่มนะทุกคนนะ กินหมูกระทะ อืม อืม พี่ขี้หนูเก็บมาได้สวนทุกคน อืม ได้เติมเลยทุกคนเลย มามา กล่องมัน หลายเติบได้เนี่ย กินคนเดียวคือเก้าทุกคนเนี่ย อืม ลาบยโสขมๆแซ่บๆของหมักทุกคนเนาะ กินยำได้ก็แซ่บ แนวหมักเนาะ อืม กระปู อันนี้เกิดมาได้ส่วน อืม อ่อนๆ มะระก็อ่อนๆ ขมเจอขมทุกคน ดีขมมาแล้วพัฒนาจะกมาลานโอ้เขากันทำ อ่ำล้ำ ขมคนละอย่าง อืม อันนี้เป็นลาบยโส พริกมันก็หลายเต๋อเนาะเป็นกำ อืม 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 โอ้แซ่บหลายคน กินมาปากบ่ติ่ง ของมัก กินยามใดก็แซ่บ อืม กรอบกรอบพริกก็ได้ กินยั่วแม่บาด บ่กินนำ อืม โอ้พริกเป็นกำทุกคน คักแห้งอีหลี ยิ่งกินยิ่งมัน หืม อืม อืม สุดยอดคนแซ่บอี ขมอำลำแซ่บครับ อ๋อพี่น้องเอ้ย ความแซ่บบ่ให้เว้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ ถ้ามักก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ว่าบ่าวทองสิได้หยังมากินเนาะพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละขอตัวก็ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สบายดีบาย